ตรงไหน ว่างนั่งได้นั่งได้เลยนะครับ ทำบุญกันเยอะๆนะครับการทำบุญวันนี้เป็นเศรษฐี อยู่ในอ้อมกอดของพระเจ้าฟ้างุม ตายแน่ผู้หญิงปวดหัว
ค่อยๆขยับ ยังยัง แล้วเข้า มานั่ง ก้มหน้า
ปลอมเนื้อปลอมตัวเข้ามาครับหมายใจที่จะฆ่านพดลทิ้งเสียเพื่อความเป็นใหญ่ของสิงห์ดำและพยัคฆ์เดช
ตายเถอะมึงอย่าอยู่เลย
นพดลเกิดขึ้นมาพอดีครับพยัคฆ์เดชก็รีบวิ่งหนีเอาตัวรอด
ไอ้ข้าชั่ว มึงเป็นใครวะ
หน่อยถ้าหนูใจดีอย่าให้ป้านี้ต้องคอยเออน้องป้าหน่อยอย่าให้ป้าคอย
เมียของข้านั้นสวยเหมือนนางฟ้าไม่ผิด ใครจะอดใจไหว
เราเนี่ยแหละพี่ ฉันอยากให้พี่นวดให้หน่อยนะจ๊ะ
ฝากไว้ด้วยช่วยกันเมตตานะครับ น้องนุ่นยาดา นางเอกในทีมงานของอดิเทพฟ้ารุ่ง
ผัดฟักเย็นฟาดฟักผัด เจ้าฟาดผัดฟาดเย็นฟาด
ฝากไว้ด้วยช่วยกันเมตตานะครับ น้องนุ่นยาดา นางเอกในทีมงานของอดิเทพฟ้ารุ่ง
หน้าของเจ้าถึงไม่มีรอยแผลอีกชาติชั่วที่ไหนเป็นคนทำ
คนที่ทำหม่อมฉัน
เอาหัวมันมาเพื่อเป็นการไถ่โทษให้กับเจ้า
ขอให้ท่านพี่ปลอดภัย
กลับไปซะ
องค์หญิง
วัดเขาทอมเทียม
พี่สาวขอบคุณพี่อัครชัยครับ
นู่นน่ะบินอยู่น่ะกี่ร้อยน่ะ แล้วดูมันเกาะดิ รอบนู่นน่ะไอ้ดูฝั่งนู้นเนี่ย นี่เรือเรือวิ่งมาตรงนู้นป่ะเนี่ย ว่าไอ้ดูดิ เมืองบอระเพ็ดพี่นุช พี่นุชเข้ามาดูนะ
ผมต้องมายืนตื่นเต้น ปวด ถึงเส้น ประสาท หลวงพ่อ นี่เสียงฟ้า ผ่าฟ้า
จากคุณพี่อัครชัย น้องสาวที่น่ารักน่ารักครับ ขอบคุณพี่อัครชัยด้วยนะฮะ
โอ้ ใจเธอแน่นอนโทษเพราะฉันยังขี้
เมื่อคืนฝันดีนะตกฝันฝันว่าพบผู้ชาย